Howto ดูแลลูกน้อยช่วงหน้าฝน การดูแลลูกน้อยในช่วงหน้าฝนเป็นสิ่งสำคัญ เพราะสภาพอากาศเปียกชื้นและเย็นทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อและเจ็บป่วยได้ง่าย ยุ้ยมีวิธีการดูแลทารกในช่วงหน้าฝนมาฝากกันค่ะ 1. รักษาความอบอุ่น ใส่เสื้อผ้าที่อุ่นและแห้งให้เด็กทารกนะคะ หลีกเลี่ยงการพาทารกออกไปข้างนอกหากไม่จำเป็น 2. รักษาความสะอาด ล้างมือบ่อยๆ โดยเฉพาะก่อนและหลังการสัมผัสทารกค่ะ หมั่นทำความสะอาดสิ่งของที่ทารกใช้ประจำ เปลี่ยนเสื้อผ้าและผ้าอ้อมให้แห้งสะอาดอยู่เสมอ 3. ดูแลสุขภาพ หลีกเลี่ยงการที่ทารกได้สัมผัสกับผู้ที่เจ็บป่วย หากทารกมีอาการผิดปกติ คุณพ่อคุณแม่ควรพาทารกไปพบแพทย์นะคะ 4. จัดการสภาพแวดล้อม รักษาความสะอาดในบ้าน โดยเฉพาะบริเวณที่ทารกใช้บ่อย ปิดหน้าต่างหรือประตู เมื่อมีลมแรงหรือน้ำฝนเข้ามา ตรวจสอบว่าไม่มีน้ำขังในบ้าน เพื่อป้องกันยุงและแมลง 5. การให้นมและอาหาร ให้ทารกดื่มนมแม่หรือนมผงตามปกติค่ะ ตรวจสอบความสะอาดของภาชนะที่ใช้ให้นมและอาหารด้วยค่ะ การดูแลทารกอย่างรอบคอบในช่วงหน้าฝน จะช่วยลดความเสี่ยงในการเจ็บป่วย และทำให้ทารกมีสุขภาพที่ดีค่ะ